ที่บ้านพันลำ สิบสองจุดยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สิบสี่ เซนติเมตรวิกฤตมากนะครับ อยู่ สิบสอง เมตรระดับน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬนะครับท่วมแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมายืนอยู่ตรงที่จุดวัดระดับน้ำนะครับที่บ้านพันลำนะครับ ตอนนี้วิกฤตน้ำนะครับก็ค่อนข้างจะ ขึ้นสีเหลืองแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ สิบสองจุดยี่สิบ เซนติเมตรนะครับที่นี่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นจุด สิบสี่ เซนติเมตรนะครับก็ค่อนข้างจะวิกฤตมากนะครับ อยู่ในเส้นแดงนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่ระดับ สิบสอง เมตรเศษๆแล้วนะฮะระดับน้ำนะครับ อันนี้นะครับเป็นมวลน้ำโขงนะครับที่ไหลมานะครับจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงจุดบ้านพันลำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดแลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ว่าระดับน้ำจะขึ้นถึงไหนแล้วนะครับ ที่นี่ บ้านพันลำจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับท่วมแล้วนะครับนี่เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ น้ำ สิบสอง เมตรยี่สิบเซนนะครับ ระดับน้ำของจังหวัดบึงกาฬณวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่นะครับทุกท่านครับอยู่บริเวณด้านหลังของผมนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ระดับน้ำนะครับ ตรงนี้ท่านด้านหลังจะเป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางวิ่งนะครับ หรือทางพนังกั้นน้ำของที่นี่นะครับแลนด์มาร์คจังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่วมแล้วนะครับ นี่แหละครับทุกท่านครับ น้ำปีนี้นะครับ มาไวนะครับ ปีไก่นี้ช่วงสิงหากันยานะครับ น้ำก็ยังมาระดับเดียวกันเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็คือช่วงวิกฤตน้ำนะครับ อยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ แต่ว่าในวันนี้ขึ้นอยู่ที่ สิบสอง เมตรกับ ยี่สิบ เซนนะครับ ไปที่ตรงจุดวัดน้ำที่บ้านพันลำนะครับ ไปดูวัดระดับตรงนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างว่าจะมาเร็วกว่ากำหนดนะครับ ปีกายนี้ก็มาช่วงเดือนปลายเดือนสิงหากันยานะครับ แต่ว่าปีนี้ มาเดือนกรกฎาเลยนะครับน้ำ ทั้งน้ำทั้งสงครามนะครับ จากอีหยังเป็นยังช่วงนี้ประเทศไทยนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ วันนี้ที่โตโยต้าบึงกาฬและโตโยต้าเซกาครับบอกข่าวดีลุ้นรับส่วนลดมูลค่าสูงสุดกว่า สองร้อยสามสิบหก ล้านบาทโตโยต้าเฟสติวัลแค่สแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท และสำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนรถคันเก่านะครับลุ้นรับส่วนลดทันทีนะครับมูลค่าสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับหรือรับส่วนลดดอกเบี้ยสูงสุดถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลุ้นต่อว่าวที่สองลุ้นรับทองคำหนักมูลค่ากว่า ห้า บาทนะทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ล้านนั่นเองนะครับ